เออ
เออ 5 4 3 2อะแม่ขากับเรื่องของพี่ตุ๊กค่ะหลายคนแบบตกใจและเป็นห่วง
เออ และทุกคนพอเห็น Instagram คุณแม่ก็ตกใจกันใหญ่ใช่ไหมคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่กับพี่ตุ๊กเนี่ยโทรคุยกันเป็นประจำแล้วพี่ตุ๊กก็ชอบแบบน้องขาวันนี้หลอกคุณพี่อีกแล้วนะว่าจะไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบไปหาแกแล้วก็ไปเมาส์เล่นกันนะไปเป็นประจำอะครั้งนี้ก็ไปแล้วปรากฏไปเจอแกไปหกล้มเป็นแผลใช่ไหมคะก็คุยกับแกว่าเนี่ยนะพี่น้องคนนึงเนี่ยแม่เขาไม่สบายเป็นแผล
อา
แล้วก็ถ่ายให้แผลเขาดูคนนั้นบอกอุ้ยไม่ได้นะแผลมันแข็งอย่างนี้ต้องล้างออกไม่งั้นอันตราย
อืม
แกก็บอกไม่อะแกไปหาหมอแล้วก็หมอเป็นเพื่อนแกแล้วหมอบอกว่าเนี่ยอย่างนี้นะตุ๊กต้องถลกออก แกก็เลยกลัวก็เลยไม่ยอมให้เพื่อนหมอทำเราก็หลอกล่อคุณแม่ไงเพราะรู้ว่าไม่งั้นบอกว่าแกเป็นมา11วันแล้วนะหกล้มอ่ะแล้วตอนเนี้ยมันพอเป็นอย่างเงี้ยข้างในมันยังเขาเรียกกำลังอักเสบอ่ะ
เออ อา อา
ต้องเอาข้างบนออก
งั้นเดี๋ยว
เอาข้างนอกออกก่อน
ใช่เพื่อจะทำให้ยามันเข้าไปถึงแล้วเขาบอกว่าห้ามใส่ยาชนิดหนึ่งที่มันจะทำให้แบบเนื้อเยื่อเรามันแข็งอะค่ะ
มันเน่า ค่ะ
ให้ใช้เป็นน้ำเกลือล้างเราก็ล่อหรอกคุณแม่นะคะไปติดใจมาจากคำว่าโดนถลกแผลเขาก็กลัวของเขาอยู่นั่นน่ะ
เออ
ก็เล่นกันล่อหลอกก็คือทั้งทำแผลด้วยแล้วก็เวลาเจอกันจะชอบบ้าๆบอๆคุยอำกันน่ะก็สนุกสนานแต่นิสัยพี่ตุ๊กนะต้องรู้ว่าเวลาอยู่บ้านน่ะแกโทรมแบบไม่อาบน้ำด้วยนะแกชอบแกจะไม่อยู่ไม่อาบน้ำดีบางวันแกมาอวดพี่ว่าคุณพี่ไม่ได้อาบน้ำ3
เออ อะ เออ
วัน <laughs> เราก็จะบอกว่ามันใช่เรื่องน่าอวดเหรอคุณแม่แต่บอกว่าอ่ะคุณแม่ไม่มีกลิ่นแกจะไม่มีแกไม่มีกลิ่นตัวแล้วแกก็ชอบใส่เสื้อยืดเก่าๆตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วคนก็ไปมองว่าแกโทรมตรงนั้นเราก็บอกพี่ตุ๊กนะอายุ64แล้วนะ
เออ อาใช่
64แล้วแกก็ความสูงแกเนี่ยประมาณ165 67ขึ้นไปอ่ะสูงกว่าพี่อะเนาะแกหนัก60ซึ่งก็น้ำหนักแกเนี่ยแกคุมตัวเองโดยนิสัยเราก็รู้กันอยู่แกก็น้ำหนักแกก็มันไม่ได้โทรมอ่ะโดยอะไรเราแกก็ไปนั่งตรงหน้าบ้านอ่ะมันก็เป็นแสงจากถนนเข้ามาแกก็ดูดำดำแต่ทำไมเราเอาลงเพราะว่าวันนั้นน่ะ
ค่ะ อา
ตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูใน TikTok อ่ะแกจะเล่น TikTok แล้วแกก็บอกคุณน้องคุณน้องส่งมานะแล้วเดี๋ยวแกทำเองไม่เป็นเดี๋ยวจะให้เด็กๆตัดแล้วลง TikTok เราก็เลยถ้าคุณแม่จะเอาลงพอดีไอ้ใน IG เราอะค่ะไอ้ Facebook อะมันตัดให้เราด้วยเป็น reel อะ
อา
เออ
อันนั้นน่ะ
มันสามารถตัดข้างในริวได้
มันตัดของมันเองพี่ก็ใส่มันไม่ได้ใส่รูปเนี่ยนะมันกระเด้งขึ้นมาว่าให้เราตัด
ครับ
แล้วเราอ้าวก็ใส่รูปไปเสร็จมันตัดออกมานั่นคือ reel ตัด automatic นะพี่ไม่ได้ตัดอะไรเลยแล้วก็พากเสียงลงก็ลง
อา เออ
วันแรกๆก็คนก็เข้ามาเป็นแบบเป็นความผูกพันน่ารักอะเนาะเสร็จพอคนยิ่งดูไปก็ยิ่งตีความ ไปมองว่าพี่ตุ๊กโทรมไปมองว่าอะไรเราก็ยังโทรหัวเราะกันนะ
เออ
แต่พอตอนหลังๆก็เลยไปเป็นประเด็นเรื่องอื่นไปอีก
เออ ไอ้
ประเด็นก็คือมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งโทรคุย และนิสัยพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนขี้อำ
อาพูดไปเรื่อย
ดันบอกอุ้ยตายพูดไปเรื่อย
เออ
บินมาแล้วโอ๊ยเห็นค่าไฟแล้วจะล้มหัวฟาด
จะเป็นลม เออ
เขาก็เอาไปเขียนว่าแกน่ะล้มเพราะว่าเห็นค่าไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปกันคนละทิศละทางหมด
ไม่เกี่ยวกัน เออ
ทีนี้แกก็เลยส่งมาบอกว่าเนี่ยคุณพี่โดนเพื่อนๆว่าทำไมปล่อยตัวโทรมแล้วก็ไม่ออกสื่อแล้วบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่แต่งเต็มเหนียวอยู่บ้านใส่ส้นสูงแล้วก็เกาะอกนะเดี๋ยวหนูไปหาอีกรอบแล้วเราถ่ายเล่นกันใหม่
เอออะพอมันแบบพอแบบภาพมันออกมาแล้วแบบหลายคนว่าป่วยหรือเปล่าป่วยหนักหรือเปล่าคำนี้ confirm หน่อยแม่
confirm ว่าไม่ป่วยนะคะอยากจะให้ได้เจอตัวเดี๋ยวเขาจะไปออกรายการคุยแซ่บโชว์กับลูกชายอะนะคะก็น่าจะลองไปดูที่นั่นได้ด้วยตัวเองดีกว่าเพราะจะให้เราพูดน่ะ
อา
พี่ตุ๊กก็อยู่ครบสมบูรณ์หมายถึงว่า
ชีวิตมีความสุขดี
เนื้อนมทรงต้มนางก็ได้ที่แต่แกนางใส่เสื้ออย่างเงี้ยสภาพนางก็ชอบตอนงานบวชลูกพี่แกก็มาคือแกก็งานที่เป็นงานสำคัญอะไรแกก็จะมา
เออ มาแต่งเต็ม
แต่ตอนหลังบอกเลยว่านิสัยแกคือแกไม่ค่อยออกไปไหนอะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเข้าใจนะพอแก่มันขี้เกียจออกอะก็อยู่บ้านก็จะไปเยี่ยมกันที่บ้าน
อา อืม เออ อะ
คุณแม่ก็เรื่องเป็นแบบนั้น
อะอย่างกับอีกกระแสก็บอกว่าพี่ตุ๊กตกอับอีกอะ
อันเนี้ยยิ่งขำคือพี่ตุ๊กเนี่ยถามเราว่าเรื่องตกอับอะคงไม่มีเพราะว่าตัวแกตอนเนี้ยถึงแม้จะเลิกกับสามีแต่ลูกชายแกก็ทำร้านอาหารนะคะทำร้านอาหารที่ทำกับสามีด้วยอะเนาะเพราะนั้นเขาก็มีรายได้ของเขาแล้วพี่ตุ๊กเนี่ย
อาถูก
เชื่อไหมวัดดัชนีความตกอับของแกนะพี่วัดไม่ได้เพราะแกเที่ยวซื้อของแจกชาวบ้านทุกวัน
อา
อย่าได้รู้ว่าใครขายอะไรนะ
ซื้อหมด
เดี๋ยวส่งคนขับรถถ้าเขาตกอับก็จะต้องไม่มีแม่บ้านไม่มีบริวารคนขับรถเนี่ยส่งเอาอาหารส่งบ้านพี่ส่งบ้านนู้นส่งบ้านนี้แกเป็นคนมีน้ำใจมากนะ
เออ
เพื่อนฝูงรู้จักก็จะรู้ว่าแกเป็นคนแบบเนี้ยเพราะนั้น ถ้าจะว่าเงินทองมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนเป็นไปได้แต่เรื่องตกอับคงไม่มี
เออ
แล้วถ้าตกอับยังไงจิตใจแกไม่เคยตกอับพี่ตุ๊กเป็นคนจิตใจแบบ
อา
ใจให้อ่ะ
จริงๆครับได้คุยกันไหมกับพี่ตุ๊กเรื่องของพอมีข่าวออกมาเยอะๆ
แกก็โทรมาน้องดูสิอย่างนั้นอย่างนี้แต่แกก็เข้าใจนะว่าเราไม่ได้ไปแบบลงทำร้ายแกเพราะว่าก็รู้กันนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอกว่าพี่อย่าไปอะไรนะเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองเดี๋ยวมันก็หายไปเพราะเราก็รู้กันอยู่ดีว่ามันไม่เป็นอะไรนะตัวเรื่องจริงเป็นยังไงคุณแม่ก็ยังแต่งเนื้อแต่งตัวของเขาเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกงานบ่อยเท่านั้นเองค่ะ
อา อืมถ้าอย่างเรื่องของงานแล้วก็หลายคนเป็นห่วงว่าแบบเห็นบอกเห็นเขาให้สัมภาษณ์ว่าแบบไม่มีงานอีก
เขาอะมีนะอย่างซีรีส์ต่างประเทศติดต่อใช่ไหมคะให้ไปถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กำลังดีลกำลังตกลงกันอยู่คือแกก็จะมีงานอย่างเงี้ยแล้วก็มีช่องวันช่องอะไรของแกนะคะถ้าเกิดว่าสังเกตจริงๆอะอาจจะแบบว่าไม่ได้ถี่แต่แกมีงานของแกอยู่เรื่อยๆ
อืม
หรือถึงไม่มีงานแกก็จะมีรายได้จากส่วนอื่นของแกอะ
อืม
นะคะที่แก ก็มีตึกของแกอะไรคอนโดอยู่ทองหล่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาเช่าทำอะไรคือแกก็ไม่ได้ว่าแบบ ลำบากก็มี income ของแกอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรียกว่าก็ยังชีวิตก็ยังหรูหราฟู่ฟ่าได้เหมือนเดิม
ถามว่าหรูหราฟู่ฟ้าไหม มันต้องเอาว่าตัวเขาวัดตัวเองยังไงถ้าลักษณะคนแต่งตัวอย่างนั้นอยู่สภาพบ้านน่ะไม่น่าจะเป็นคนหรูหราค่ะแกก็ใส่เสื้อโทรมๆอะไรของแกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรียกว่าวัดยากมันอยู่บ้านอะเนาะชิล
จริงๆอันนี้บอกเลยแต่เวลาแกออกข้างนอกอ่ะใครก็เอาแกไม่อยู่
ๆอาถูกต้องยอม
คุณพี่จะแต่งยังไงเราก็ไม่ไอ้นั่นเพราะว่าแกเป็นคนใช้คำว่าแกมีรสนิยมเสื้อผ้าอย่างพี่แกก็ไม่ใส่
อืม
พี่ชอบใส่เสื้อผ้าบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยนะ
อาแต่พี่ตุ๊กคือเป๊ะตลอด
อะไรเงี้ย แกเป็นคนแบบนั้นนิสัยจริตนิสัยเรารู้กันน่ะแล้วเป็นคน
อืม
หนูต้องไปเจอนะแกก็บ้าๆบอๆ
พูดไปเรื่อย
บางทีเราก็ไม่ได้ค่อยอยากจะได้นับถืออะเนาะไหว้เพราะว่าแกแก่กว่าเราอะแกขำอะแกจะสนุกแกเป็นคนอยู่ในความทุกข์ด้วยความตลกนะพี่ตุ๊กอะ
เออ เออ อา
คือจะมีเรื่องทุกข์อะไรแกก็จะหาแง่มุมขำ
จริง จริง
ไม่เคยเห็นแกเป็นทุกข์ยากอะไร
จริง
ก็คือพอมีแบบ drama อะไรแบบนี้ก็คือไม่ถึงขั้น down ลงไป
ไม่พี่ตุ๊กจะไม่ดาวแกจะมีวิธีว่าแบบเอาคุณน้องดูสิเขาว่าคุณพี่ว่าอย่างนี้อย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อา อืม
เขาก็จะมองเป็นหัวเราะ
อา
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างในมุมพี่ท็อปรู้สึกแย่ไหมที่เป็นคนต้นคลิป
ไม่เลยพี่ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลยเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือพี่รู้อยู่แล้วว่าพี่ตุ๊กเป็นยังไงอันที่หนึ่งใช่ไหมคะอันที่สองก็คือเจตนาน่ะเป็นเรื่องสำคัญถามว่าเราเอาลงคลิปเนี่ยเรามีเจตนาอะไรจะไปทำร้ายพี่เราไหมไม่เพราะเราไม่ได้เห็นในมุมที่คนอื่นอาจจะมองด้านลบกับแกแต่เราอะเห็นมุมน่ารักของแกเวลากิริยาแกเราเห็นความน่ารัก
อา อา
เขาเป็นคนแบบนั้นแล้วเราถึงเอามาลงเพราะนั้นมันพอมองกันคนละมุมเห็นกันคนละอย่างมันก็จะตีความคนละอย่างแต่ถ้าถามความเป็นจริงเป็นยังไงอะเราก็บอกความเป็นจริงแบบนี้
เออ เออมีขอโทษพี่ตุ๊กไหมว่าแบบพี่อะไรอย่างงี้
บอกพี่หนูขอโทษนะเอาไปไม่เป็นไรเลยน้องแกก็แบบเพราะว่ารู้อยู่แล้วเพราะตัวแกก็อย่างที่บอกแกจะเอาลง TikTok ของแก
อืม
แต่อีนี่เอาไปลงก่อนแล้วก็เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแกไม่มีสื่ออะไรเงี้ย
เอ อ อาก็เดี๋ยวรอดูเนาะออกรายการสวยแน่นอนเป๊ะแน่นอน
เดี๋ยวไปรอดูติดตามรายการที่แกกำลังจะไปออกแกสวยของแกแล้วก็จะได้เห็นแล้วล่ะว่าเรื่องเป็นยังไง
อืมโอเคนะขอบคุณ